นี่ละสุดยอดมืออาชีพตอบดีมากกับบทสัมภาษณ์ล่าสุดของซีศิวัฒน์ กรณีที่เจ้าตัวได้ทำหน้าที่พิธีกรแทนกันต์กันตถาวร ในรายการร้องข้ามกำแพง คุณซีศิวัฒน์ได้พูดถึงเรื่องนี้ไว้ได้ดีมากๆ ควรค่าแขกแก่การปรบมือให้จริงๆ ขอชื่นชมจริงๆค่ะ โดยล่าสุดซีศิวัฒน์เปิดใจผ่านรายการแฉ หลังจากพิธีกรถามเกี่ยวกับกรณีดังกล่าว ซึ่งซีศิวัฒน์เผยว่าก่อนอื่นก็ขอบคุณมากสำหรับทุกกำลังใจ มันก็มีความหมายกับผมมากๆ แต่ว่าก็อย่างที่ทุกคนทราบดี คือจะบอกว่าเราคงจะดีใจ ผมว่าไม่มีคนไหนในวงการคนไหนหรอกครับที่จะสามารถพูดได้เต็มปากว่ามันเป็นเรื่องน่ายินดีขนาดนั้น อันนี้ด้วยความเคารพนะครับ มันเป็นเรื่องจริง การที่เราได้บางสิ่งบางอย่างมา แล้วมันมีใครบางคนสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นผู้เสียหาย หรือแม้แต่กระทั่งกันเอง หรือใครก็ตาม ผมว่าเราพูดได้ไม่เต็มปากหรอกว่าเรารู้สึกยินดีกับมัน และนั่นคือบทสัมภาษณ์ของซีศิวัฒน์ค่ะ หลังเจ้าตัวถูกพูดถึงกรณีมานั่งแท่นพิธีกรแทนกันต์กันตถาวรนั่นเองค่ะ เรียกว่าตอบได้ดีกันเลยทีเดียวล่ะค่ะหนุ่มคนนี้